สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นป.2 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกับคุณครูต้นหอมค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ เกี่ยวกับ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายของเรานะคะ ในแต่ละวันเราก็จะมีวิธีการแต่งกายที่แตกต่างกันในแต่ละวันในแต่ละโอกาสนะคะ ถ้าเราได้ไปโรงเรียนเราก็จะใส่ชุดนักเรียน ชุดพละ ชุด พื้นบ้านผ้าเมืองผ้าไทย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ฉะนั้นในวันนี้นะคะเราก็จะอยู่ในเรื่องของการแต่งกาย การแต่งตัวไปโรงเรียนนะคะ การแต่งตัวไปโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษา การสวมใส่เสื้อผ้านะคะ การเก็บเสื้อผ้า การ วาง การเก็บอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น มาดูกันต่อที่การแต่งกายไปโรงเรียนในวันวันหนึ่งนะคะ เราจะมี คุณครูก็ได้บอกแล้วว่าวันวันหนึ่งเราจะมีการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไปอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดนอน ชุดอยู่บ้าน ชุดนักเรียน ชุดกีฬา อื่นๆ มากมายนะคะ มาดูกันที่ ชุดนักเรียนนะคะ ที่เราจะต้องแต่งกายด้วยชุดนักเรียนไปโรงเรียน ถ้าเกิดว่าเปิดภาคเรียนแล้วหรือว่าได้ไปโรงเรียนแล้ว เราก็จะมีการแต่งกายไปโรงเรียนนะคะ ให้นักเรียนแต่งกายตามชุดระเบียบที่ถูกต้องของทางโรงเรียนนะคะ ที่เราจะต้องได้ปฏิบัติกันอยู่แล้วนะคะ ตามกฎระเบียบและตามวินัยของทางโรงเรียนนะคะ เด็กชายดูเลยค่ะ เด็กชายจะมีการแต่งกายด้วยเสื้อนักเรียน เข็มขัด กางเกงนักเรียน ถุงเท้า รองเท้า อย่างนี้เป็นต้น มาดูที่เด็กหญิงค่ะ เด็กหญิงนะคะ ก็จะมีการใส่เสื้อนักเรียน กระโปรงนักเรียน ถุงเท้า แล้วก็ รองเท้า เป็นเซตของมัน เป็นชุดของเขานะคะ ฉะนั้นสิ่งแรกที่เด็กๆจะต้องทำเลยก็คือ การแต่งตัวไปโรงเรียนด้วยตนเอง นะคะ ขั้นตอนที่1คือเราจะต้องสวมใส่ เสื้อข้างในนะคะ เด็กหญิงก็ใส่เสื้อกล้าม ใส่กางเกง ชั้นในให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นใส่เสื้อนักเรียนนะคะ สวมเสื้อนักเรียนเข้าไปติดกระดุมตั้งแต่เม็ดแรก เม็ด1 2 3 4 5 ลงไปใส่ให้มันถูกรูถูกรังกระดุมนะคะ ถ้าใส่ไม่ถูกเดี๋ยวเสื้อเรามันจะบิดจะเบี้ยวนะคะ อันที่สองขั้นตอนที่3คือใส่ กางเกงหรือกระโปรงให้เรียบร้อยนะคะ ผู้ชายก็เอาเสื้อเข้าข้างในแล้วก็ใส่เข็มขัดให้เรียบร้อย จากนั้นสำรวจตัวเอง ผมเผ้าสวยหรือยัง เป็นทรงหรือยังนะอะไรอย่างนี้ เสื้อโอเคหรือยัง ถ้าเรียบร้อยแล้วไปต่อเลยค่ะ ไปใส่ถุงเท้าแล้วก็รองเท้าให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก่อนจะออกจากบ้านอย่าลืม หยิบกระเป๋า ไปด้วยนะคะ หยิบกระเป๋าไปด้วย ถ้าเด็กๆไม่หยิบไป เดี๋ยวจะไม่มีอุปกรณ์การเรียนในการเรียนหนังสือนะ โอเค ประโยชน์ของการแต่งตัวไปโรงเรียนนะคะ ประโยชน์ของมันก็จะมีอยู่หลากหลายอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่า มีพ่อแม่พี่น้องเราหลายคน ช่วยเหลือกันนะคะ ข้อที่1เลยคือฝึกตนเองนะคะ ช่วยเหลือตนเอง ให้เด็กๆสามารถช่วยเหลือตนเองในการแต่งตัวได้นะคะ ข้อที่2เราก็จะเกิดความภาคภูมิใจว่าเราเนี่ยสามารถแต่งตัวด้วยตนเองได้ ข้อที่3นะคะ ก็คือจะแบ่งเบาภาระผู้ปกครองของเรานั่นเองนะคะ คือถ้าเกิดว่าผู้ปกครองมีน้อง มีภาระต้องไปทำกับข้าวบ้างแหละ ก็ต้องทำช่วยกันนะคะตรงนี้ แล้วต่อไปนะคะ คือ อันที่5นะคะ คือเด็กๆนอกจากจะเกิดความภูมิใจแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการได้รับคำชื่นชมนะคะ จากบุคคลที่ พบเห็นนะคะ เขาก็จะมองว่า เฮ้ย เด็กคนนี้ทำไมแต่งตัวน่ารักจังเลย อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นต้น ในส่วนของงานหรือกิจกรรมที่คุณครูจะให้เด็กๆทำนะคะ มาดูกัน ในส่วนของตรงนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำงานนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งภาพนี้เข้าไปในไลน์กลุ่มอีกรอบนึงนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ วาดรูป ชุดนักเรียนที่เราสวมใส่ เด็กชายก็วาด ชุดเด็กชาย เด็กหญิงก็วาดชุดเด็กหญิงนะคะ แล้วก็โยงนะคะ โยงเส้นให้ถูกว่าชุดตัวนี้ มันเป็นยังไง นะคะโยงออกไป ตัวนี้คือ เสื้อ อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ เด็กๆก็จะเขียนใส่กรอบนิดนึง แล้วก็เขียนว่าเสื้อ วาดภาพให้สวยๆนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม คุณครู อุปกรณ์ยังไม่พร้อมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาใหม่ในคาบถัดไป ให้พร้อมกว่านี้นะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูต้องขออภัยด้วยนะคะ ถุงเท้า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะ เขียนชื่อตัวเองให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้คะแนนเด็กๆนะคะ แล้วเจอกัน ใหม่ ในคาบ ถัดไปนะคะ หรือสัปดาห์ถัดไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งรูปนี้เข้าไปให้เด็กๆใน ไลน์กลุ่มของเรานะคะ สำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคาบหน้า สวัสดีค่ะ